วันนี้ มาทำภารกิจผ่านมาตรงนี้เห็นท้องทุ่งนา สวยๆข้าวขึ้นเขียวขจี บวกกับดอกหญ้าที่งดงาม ก็ขอถ่ายบรรยากาศนี้ให้กับทุกท่านได้รับชม ว่า ถึงแม้จะเป็นหน้าแล้งฤดูแล้งฤดู ร้อน ก็ยังสามารถทำนาได้บริเวณนี้เนาะมีน้ำชุ่มฉ่ำดินดำน้ำดีหน้าท้องทุ่ง ในเขตอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ด้านทางนี้ก็มีน้ำเห็นน้ำชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำบนดอยนู้นคือดอยวัดพระพุทธบาทสุทธาวาส ที่มีเป็นรูปเจดีย์เป็นองค์เจดีย์ลอยอยู่บนฟ้า อยู่บนยอดเขายอดหญ้านู่นนะ ก็สามารถเข้าไปดูใน Google ได้นะวัดพระพุทธบาทสุทธาวาสอำเภอแจ้ห่ม จะเห็นเป็นดอยสวยงาม ข้าวเขียวขจีบวกกับ รวงข้าวสีทอง เต็มท้องทุ่งนานะตอนนี้ข้าวออกรวงแล้ว บางแปลงก็ปลูก ก่อน ออกรวงแล้วนะบางแปลงก็ยัง กำลังจะออกใน โอกาสต่อๆไปนี้นะ เป็นบรรยากาศที่ น่าดูน่าชมครับก็ขอถ่ายให้ดู ถึงแม้ว่าจะเป็นยามเที่ยงแล้ว <laughs> ก็ยังเห็นดอกไม้เป็นธรรมชาติสวยงามครับ ท้องทุ่งบรรยากาศสวยงามด้านโน้นภูเขาด้านโน้นคือ วัด พระพุทธบาทสี่รอยห้วยโรดด้านโน้นนะครับ แล้วก็ ถัดลงมาเป็นพุ่มไม้ใหญ่ๆนู้นคือ พุทธสถานวัดปงชัย พุทธสถานวัดปงชัยตำบลบ้านสาอำเภอเชียงลำปางครับ ก็เป็นบรรยากาศสวยงามนะก็ขอนำภาพนี้ให้คุณทุกคนทุกท่านได้รับรู้รับชมไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทุกการทุกคนทุกท่านสาธุ เงียบเลยบัวเหมียวปู่กลับมาแล้ว หลวงปู่กลับมาแล้ว นอนกันเงียบเลย นอนหลับกันเงียบเลย <laughs> หลับกันเงียบเลยเหรอ นอนหลับสบายเลย อุ้ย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 